สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่แนมนะคะจะพามาช้อปปิ้งในงาน Baby and Kids Best Buy นะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ เรามาดูกันเลยว่าแต่ละบูธมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ขอพาไปดูไวๆเลยนะ เพื่อที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปให้ได้รอบงานมากที่สุดเลยนะคะ แต่ละงานนะคะแต่ละบูธเนี่ยเรียกได้ว่าลดแลกแจกแถมกันแบบสุดๆ คุ้มแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะมาช็อปที่งานด้วยตัวเองหรือว่าท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ ก็สามารถที่จะช็อปออนไลน์ผ่านทางช่องทางต่างๆ ของแต่ละแบรนด์ที่เพื่อนๆสนใจกันได้เลยนะคะ แต่การที่เข้ามาในงานนะคะ ก็จะมี coin นะคะ ให้เราได้แลกของฟรีในแต่ละบูธกันด้วยนะคะ ซึ่งแม่แนมไม่พลาดเลยค่ะ แต่ละบูธนะคะ ลองดูราคากันคร่าวๆนะคะแนมพาดูเร็วๆหน่อยนะ เพื่อที่เราจะได้ไปหลายๆบูธกันเนาะ ไปกันต่อเลยค่ะ ปีนี้คนเดินน้อยกว่าทุกปีนะคะอาจจะด้วยสถานการณ์เนาะ ที่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แต่ว่าในงานนะคะยังคงความเป็น มือโปรในการจัดงานนะคะนะ safe ทุกอย่างคุณแม่แม่ปลอดภัยค่ะ แต่ละแบรนด์นะคะนี่เลยน่าสนใจมากๆนะคะ คุณแม่สนใจบูธไหนลอง search ดูกันเลยนะ โปรโมชั่นแต่ละแบรนด์นี่คุ้มมากๆนะคะ นี่3แถม1 550 บาท อร่อยมาก จัดไปค่ะ จัดบูธได้น่ารักมากๆเลยในแต่ละแบรนด์นะคะ อาหารเด็กนะคะ มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็นี่เลยแบรนด์นี้น่าสนใจมากค่ะ น้ำลองเข้าไปนะคะ สอบถามแล้วก็โอเค ถูกใจจัดไปอย่างละ2ค่ะ ดีนี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น้ำใช้ให้กับจีน่าตั้งแต่แรกเกิดเลยจะเป็น newborn นะคะ สีเขียวแล้วก็สีฟ้าจีน่าชอบมาก ในงานก็โปรโมชั่นเยอะมาก 1 แถม 1 แล้วก็ของแถมต่างๆเยอะเลย จัดไป ขนกันกลับบ้านแบบแทบไม่ไหว เชื่อว่าแม่ๆทุกท่านเป็นเหมือนแนมแน่นอนนะคะ มาเจอในงานคืออะไรก็ถูกไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะรถเข็น Little Sun ค่ะ ทรงน่ารักเชียว หรูหรามาก นี่ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมน้ำเพิ่มน้ำนมนะคะ